แบรนด์รอมันเนี่ยเราจะไม่ถึงความสำเร็จ เราจะพูดถึงเป้าหมาย เพราะเราจะทำในแต่ละปีเป้าหมายแต่ละปีเราคืออะไร ถ้าสมมติว่าตั้งความสำเร็จไว้ ถ้าเราสำเร็จแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเราจะหยุด แต่ถ้าเราทำแบบเป้าหมายแต่ละปีไปเรื่อยๆเราก็จะทำไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีที่สิ้นสุด สวัสดีครับ ชื่ออับดุลรอมันสานิครับ ชื่อเล่นชื่อแม่ ปัจจุบันทำงานเป็นพยาบาลวิชาชีพ และก็เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อรอมันครับ เริ่มแรกเริ่มจากการชอบผ้าและก็ลายผ้า เป็นคนที่มีหัวศิลป์เนาะในตัวเมื่อก่อน แต่ถ้าเราถึงว่าสมัยก่อนเนี่ยด้านแฟชั่นเนี่ยมันการเข้าถึงมันยาก มันไม่มีสื่ออินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย จะดูได้ก็ทางทีวีอย่างเดียว และอีกอย่างนึงก็คือว่าความคิดที่ไม่ค่อยจะเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ในการเลือกซื้อเสื้อผ้า ไม่ค่อยชอบใส่เสื้อผ้าแบรนด์ตามห้างต่างๆ ก็เลยต้องหาแบบแล้วก็ตัดใส่เอง ไปซื้อที่ห้างเนี่ยมันจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ๆ เราเป็นคนตัวเล็ก แล้วก็จะหาไซส์ตามตัวเองยาก แล้วก็ต้องตัดมา ถ้าซื้อก็คือต้องเป็นไซส์เด็กโต ซึ่งเด็กโตมันก็จะมีลวดลายที่เฉพาะเด็ก มันไม่เหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อก่อนถ้าพูดถึงเด็กมัธยมม.6 ใช่ไหม การที่จะเข้าไปเอนทรานซ์ในสมัยก่อน ก็ต้องเลือกอาชีพที่มันมั่นคง ถ้าเมื่อก่อนถ้าเป็นแฟชั่น ถ้าบ้านเราเขาเคยว่าไปเรียนแฟชั่นจบมาจะทำงานอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็เลยเรียกที่ไปเรียนพยาบาล เพื่อให้มีอาชีพมั่นคง แต่ความชอบในการทำเสื้อผ้าของเราก็ยังชอบอยู่ เราก็เลยเป็นงานอดิเรกต่อไปที่เรามาทำหลังจากเรามีงานประจำแล้ว มาทำตอนที่ทำงานแล้ว เราเริ่มมีทุนทรัพย์แล้ว เราก็จะแบ่งเวลาว่างช่วงที่แบบไม่มีเวรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมาอ่านหนังสือออกแบบ โดยดูดีไซเนอร์ดังๆ ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเป็นแนวทาง งานเราจะแตกต่างกับแบรนด์อื่น จุดเริ่มต้นก็คือ การที่ได้ทำเสื้อมาใส่เองก่อน แล้วก็เพื่อนเห็นว่าสวยดี เพื่อนก็เลยมาถามว่าลองทำมาแบรนด์เสื้อดูไหม เอามาขายเผื่อเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง แต่ตอนนั้นเพิ่งจบใหม่ๆเนาะ เรายังไม่มีเงินเก็บ พอเราทำงานได้สักพักประมาณปีที่2 เราก็เริ่มเก็บเงิน แล้วก็มาทำเป็นแบรนด์ของตัวเองครับ ก่อนทำเสื้อเนี่ยคือไปเรียนด้วย ไปเรียนตัดเสื้อ ตัดเย็บก่อน ไปอ่านหนังสือหรือว่าไปดู ดีไซเนอร์ดังๆก่อนๆนะ เขาบอกว่าก่อนที่จะทำเสื้อเราก็ต้องตัดเย็บให้เป็นก่อน พอเวลาเราจะทำแบรนด์ขึ้นมา เราก็สามารถแบบศึกษาเรื่องผ้า รายละเอียด detail ต่างๆได้ ก็ไปเรียนตอนนั้นทำงานได้ประมาณปีที่2ก็มีคนไข้คนหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็นลูกของเขาอะไปเฝ้าไข้ เขาจบแฟชั่นมา เขาเป็นอาจารย์สอนที่อาชีวะปัตตานี ก็เลยไปคุยเรื่องนี้ ก็เคยติดต่อให้มาเรียนเลย เรียนตัวต่อตัว เรียนตัดเย็บเสื้อผ้าได้ประมาณ2เดือน หลังจากนั้นก็เริ่มทำเสื้อผ้าเลยครับ ตอนแรกก็เริ่มไปหาผ้าก่อน โดยที่เราจบจากกรุงเทพเนาะ เราก็จะรู้แหล่งผ้า ก็คือไป พาหุรัตน์ที่กรุงเทพ แล้วไปดูเลือกผ้า แล้วก็กลับมาออกแบบ แล้วก็ตัดเย็บ ตอนแรกก็ตัดเองก็จะมีเพื่อนมาสั่งเรื่อยๆพอสักพักเราเริ่มแบบตัดไม่ทันแล้วคนเริ่มสั่งเยอะแล้วเราก็ต้องไปหาช่างมาตัดแต่ช่างเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าเป็นช่างระดับไหนเราต้องไปคุยบางคนช่างที่แบบว่าไม่เข้าใจใน detail ของเสื้อผ้าเรามันก็คุยยากเราก็ต้องทำความเข้าใจกับช่างด้วยพอปีต่อๆไปก็เริ่มผลิตเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะมียอดจองด้วยแล้วก็มันจะมีสั่งทางเพจด้วย ต่อเดือนผลิตประมาณ30ตัวต่อเดือนแต่ว่าเราจะเปิดขายในช่วงรอมฎอนคือเราทำเป็นคอลเลกชันเป็นปีละครั้งแล้วก็เราจะทำแต่ละแบบเนี่ยจะเป็นจำนวนจำกัดเราทำไม่เยอะแบบละประมาณ 10-20 ตัวแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าที่มาซื้อแล้วคอลเลกชันนี้หมดเราจะไม่ทำเพิ่มแล้ว ก็ให้เขารอเป็นคอลเลกชันหน้าต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นของใหม่ของคอลเลกชันปีนี้ ซึ่งมีแค่ประมาณ20ตัวส่วนใหญ่เราจะเน้นเนื้อผ้ากับลายบนผ้าเพราะว่าถ้าเราทำเรียบแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกับร้านทั่วไป แต่พอเราทำอะไรที่แตกต่างเนี่ยมันจะมีแหละสักกลุ่มหนึ่งที่ชอบที่ความแตกต่างมันอาจจะมีไม่เยอะแต่ก็มีกลุ่มเป้าหมายของเราชัดเจนเราสร้างตัวตนของเราชัดเจนมากว่าแบรนด์เรามันจะต้องเป็นสไตล์นี้ ทักษะที่จะต้องหลักๆก็คือ1การตัดเย็บทุกคนต้องมีอยู่แล้วถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆเรามาทำเสื้อผ้าแล้วเรายัง เย็บปักถักเรายังไม่ได้เนี่ยมันยากมากเพราะมันเป็น basic พื้นฐานที่ทุกคนต้องมี2ก็คือความ create ความคิดสร้างสรรค์3ก็คือหาตัวตนให้เจอว่าตัวเองอ่ะจะขายอะไรแล้วขายให้ใคร สำหรับการตลาดเราจะไม่เน้นสื่อ แปลกไหมแปลกเนาะเป็นแบรนด์ที่แบบถ้าถามคนทั่วไปเขาไม่ค่อยรู้จัก แต่ถ้าถามคนใส่แล้วเขาใส่ตัวนี้ปีหน้าเขาจองอีกเราเน้นคุณภาพของสินค้าเราจะไม่เน้นแบบว่าโฆษณาให้มันเป็นกระแสดังเราไม่เอาเราจะใช้แบบไปแบบเรื่อยๆเป็น step ก็คือจะเป็นปากต่อปากสังเกตง่ายๆถ้ามันเป็นกระแสเนี่ยคนจะบูมได้แป๊บเดียวมันจะมาแล้วก็มันก็จะไปแต่ของเราเนี่ยเราจะผลิตแบบว่าเรื่อยๆมันมีให้ค้นหาเรื่อยๆเพราะว่าลายแต่ละปีมันไม่เหมือนกันเลยปีนี้จะเป็นลายนี้ปีหน้าก็เป็นลายใหม่ต่อและคนที่เขาอยากได้ให้เขารอดีกว่าเราแบบว่าเปิดตัวปุ๊บ หมดเลยก็เหมือนปีนี้ก็คือ ยังไม่ทันได้เปิดตัวแต่มีลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าอ่ะแล้วก็พาลูกค้าใหม่มาที่ร้านแล้วหลายคนก็คือเขาแบบ ขอเป็นคนแรกและก็ขอเป็นลายนี้คือเขาไม่อยากใส่ซ้ำคนอื่น เหมือนแบรนด์อื่นหรือว่าธุรกิจอย่างอื่นอะทุกคนจะพูดถึงความสำเร็จใช่ไหมแต่แบรนด์เรามาเนี่ยเราจะไม่ถึงความสำเร็จเราจะพูดถึงเป้าหมายเพราะว่าจะทำในแต่ละปีเป้าหมายแต่ละปีเราคืออะไรถ้าสมมติว่าตั้งความสำเร็จไว้ถ้าเราสำเร็จแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเราจะหยุด แต่ถ้าเราทำแบบเป้าหมายแต่ละปีไปเรื่อยๆเราก็จะทำไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าใครสนใจเสื้อโต๊ะผู้ชายรอมันนะก็สามารถติดต่อได้ทางเพจเสื้อโต๊ะผู้ชายรอมัน ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปวิดีโอที่จบไปหวังว่ารายการของเรานะคะจะสร้างแรงบันดาลใจกำลังใจแล้วก็แนวคิดดีๆในการใช้ชีวิตนะคะถ้าใครมีแนวคิดดีๆหรือมีเรื่องราวดีๆอยากจะส่งต่อก็ติดต่อมาได้ในรายการเราเลยค่ะขอบคุณค่ะ